สรุปประเด็นรายการโหนกระแสวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้มีชื่อตอนว่าคนหนึ่งบินไปคนหนึ่งนอนมานะครับ ก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องการ เลือกว่าที่นายกคนที่ สามสิบสอง ของประเทศไทยนะครับ ซึ่งผลมันก็ออกมาแล้วคนหลายคนน่าจะทราบกันแล้วนะว่าคุณอนุทิน หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยได้เป็นนายกคนใหม่ของเรานะครับ แล้วก็วันนี้โหนกระแสออกอากาศประมาณเที่ยงครึ่งนะครับ มันก็จะมีการวิเคราะห์ เรื่องที่มันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนที่จะในระหว่างที่มันจะมีการโหวตนะครับ ก็ประเด็นแรกก็คือเรื่องของคุณทักษิณนะครับ เมื่อวานมันจะมีข่าวใหญ่ว่าคุณทักษิณนะมีการบินออกนอกประเทศโดยใช้เครื่องบินส่วนตัว ซึ่ง จุดหมายที่ตอนแรกบอกไปคือประเทศสิงคโปร์นะครับ แต่ว่ามันเหมือนมีติดขัดเรื่องของตม.ตม.คือตรวจคนเข้าเมืองนะครับ เพราะว่า มันต้องมีการตรวจสอบว่าเอ๊ะตกลงเรื่องคดีของคุณทักษิณเนี่ยโอเคหมดหรือยัง เพราะไม่งั้นชื่อมันก็จะติดอยู่ในระบบประมาณนี้ มันก็จะทำให้การเดินทางอ่ะล่าช้าไปหลายชั่วโมงนะครับ และสุดท้ายพอจะบินไปลงที่สิงคโปร์มันกลายเป็นว่าสนามบินด้วยด้วยด้วยการที่ใช้เครื่องบินส่วนตัวใช่ไหมครับ มันก็จะได้ไม่ไปไม่ได้ไปลงสนามบินหลัก มันก็จะเป็นสนามบินสำหรับเครื่อง private นะครับ คือคือเครื่องส่วนตัว แต่ปรากฏว่าสนามบิน private เนี่ยมันปิดสี่ทุ่ม ก็เลยทำให้เครื่องไม่สามารถลงได้ แต่มันก็มีการตั้งข้อสังเกตนะครับว่าระหว่างสมมุติถ้ามันลงไม่ได้อะบินไปมาเลย์มันต่อไปแค่หนึ่งชั่วโมง หรือบินกลับมาไทยก็คือประมาณสองชั่วโมง แต่จริงๆตอนนั้นมันอยู่ระหว่างกลางทางนะครับ ก็กลายเป็นว่าแต่เครื่องอ่ะกลับหันหัวไปทางดูไบ ซึ่งอย่างที่ทุกคนทราบนะครับว่าคุณทักษิณมีที่พักมี อ่า อยู่ที่ดูไบนะครับ ก็เลยเบนเข็มไปทางนั้น คราวนี้มันก็จะมีการวิเคราะห์กันว่า เอ้า ตกลงตั้งใจไปหรือ ไม่ได้ตั้งใจไปกันแน่นะครับ เพราะว่า วันนี้แขกรับเชิญในที่มาในรายการนะครับ ก็คือบอกว่า เอ้า ก็จะไปหาหมอที่สิงคโปร์ทำไมในเมื่อแบบว่าหมอเมืองไทยก็เก่งไม่ใช่หรอ เพราะว่าตอนที่ กลับมาจาก กลับมาประเทศไทยอ่ะ ก็แบบเห็นบอกว่าโอ้ยเดินไม่ได้กระดูกเสื่อม แต่ว่าหมอของไทยจากชั้น สิบสี่ ยังสามารถรักษาให้หายเป็นปกติได้นะครับ ทำไมถึงต้องแบบไปหาหมอที่สิงคโปร์ แล้วพอไปดูไบก็บอก ก็มีคนตั้งข้อสังเกตว่า อ้าวไปแล้วไม่ต้องนัดหมอล่วงหน้าหรอ ไปได้เลยหรอ แต่หลังจากนั้นนะครับ มันก็จะมีการชี้แจงของคุณทักษิณว่า อ๋อ ไปเนี่ย แต่เดี๋ยวกลับมาอีกทีคือวันที่แปดนะครับ ก็เพราะว่ามันจะมีการตัดสิน ผลของเรื่องคดีชั้น สิบสี่ วันที่เก้าใช่ไหมครับ อ๋อ เดี๋ยวกลับมาแน่นอนวันที่เก้านะครับ มันก็เลยมีการวิเคราะห์ ต่อเนื่องไปนะครับว่า อ่ะ ประเด็นแรกเลยคือเหมือนกับสมมุติว่า ถ้าอันนี้ของทางหม่อมปลื้มนะครับ หม่อมปลื้มบอกว่า ถ้าจะแบบเหมือนคุณทักษิณนะแกเป็นตำนานของการเมืองไทยมาแบบเป็นเหมือนกับสองทศวรรษนะครับ แล้วก่อนที่จะแบบลี้ภัยไปต่างประเทศเนาะ ก็เหมือนกับ ถ้าคุณทักษิณยังอยากเป็น legacy legacy คือตำนานนะครับเป็นตำนานต่อไปก็ควรจะกลับมา เพื่อที่จะแบบโอเคต่อให้ผลการตัดสินมันออกมาไม่โอเคอาจจะต้องแบบ เอ่อเข้าคุกแต่มันก็จะมีข้อลดหย่อนของคนที่อายุเกินเจ็ดสิบห้าอาจจะแบบใส่กำไล อี เอ็ม อะไรแต่อย่างน้อยคือ มาจบ legacy ตัวเองให้มันสวยๆแล้วก็วางมือจากเรื่องของตัวการเมืองนะครับเพราะว่าหลังที่เราทราบกันมาตลอดก็คือเจ้าตัวเป็นเหมือนพรรคเพื่อไทยคือพรรคเพื่อไทยที่ บริหารงานโดย ตัดสินใจโดยคุณทักษิณมาโดยตลอดนะครับแล้วก็สิ่งที่ส่งต่อมาก็คือเป็นเรื่องของทายาทแต่ละคน ญาติพี่น้องแต่ละคนตลอดระยะเวลาที่มันผ่านมานะครับดังนั้นหม่อมปลื้มก็มองว่าเนี้ย ถ้าอยากจบ legacy ตัวเองให้สวยๆอ่ะก็คือควรจะกลับมาและทำอย่างที่พูดไปนะครับแต่ถ้าไม่กลับมามันก็จะกลายเป็นว่าเหมือนเป็น จุดจบของพรรคเพื่อไทยนะครับว่า เจ้าของบริษัทอ่ะเขาไม่กลับมาแล้วแล้วคนในบริษัทจะยังไงกันต่อนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง choice แต่แต่มันก็จะมี choice อื่นอยู่นะครับว่าประมาณว่า สมมุติว่าถ้ายังอยู่นู่นแล้ว สามารถออกใบรับรองแพทย์ ส่งผ่านทนายซึ่งผมว่าก็ทำได้แหละก็ ส่งใบรับรองแพทย์ให้ทางทนายมันก็จะมีอีกสอง choice นะว่าอ่ะให้ทนายยื่นใบรับรองแพทย์ว่าไม่สามารถกลับมาได้เรื่องเหตุผลทางสุขภาพอ่ะก็มีสอง choice อีกว่าอ่ะหนึ่งศาลรับฟังแล้วก็ไม่เป็นไรเลื่อนไปก่อนเลื่อนไปเรื่อยๆเลยจนกว่าเจ้าตัวจะพร้อมนะอันนี้คือหนึ่ง choice choice ที่สองคือโอเคไม่เป็นไรเจ้าตัวไม่มาก็ เอ่อเหมือนกับ บอกคำพิพากษามาเลยว่าผลของการตัดสินน่ะมันเป็นยังไง และหลังจากนั้นก็จะเป็น choice ลงใหม่นะครับว่าอ่าหนึ่งสมมุติถ้ารอดถ้ารอดคดีก็เจ้าตัวก็กลับมาได้ อย่าง โอเคที่มันไม่มีผลอะไรใช่ไหมครับอันนั้นคืออันนั้นคือก็เป็น choice ซ้อนลงมาอีกแต่ถ้าไม่โอเคก็ไม่กลับมาเลยนะครับอันนี้คือแบบการวิเคราะห์ของแขกรับเชิญในรายการของวันนี้นะครับอันนี้คือมุมของทางตัว ประเด็นแรกหลักเลยนะครับคือเรื่องของคุณทักษิณอันที่สองคือเรื่องของพรรคประชาชนนะครับหลังจากที่ เราทุกคนทราบกันว่าทางพรรคประชาชนนะครับเหมือนโดนจีบจากพรรคเพื่อไทยและก็พรรคภูมิใจไทยนะครับแล้วโดยทางพรรคประชาชนก็มีการยื่นข้อเสนอที่จะร่วมรัฐบาลกับคนที่สามารถทำตามข้อตกลงได้ซึ่งก็ไปตกอยู่ที่พรรคภูมิใจไทยนะครับแล้วคราวนี้แต่มันก็จะมีการมองเรื่องของตัว เอ็ม โอ เอ ก็คือเหมือนไอ้ตัวข้อตกลงเนี่ย วันนี้มันจะมีการช่วงเช้ามันจะเป็นการพูดถึง เรื่องว่าสิ่งที่พรรคประชาชนทำเนี่ย มันขัดต่อศาลรัฐธรรมนูญหรือเปล่าเพราะมันไม่เคยมีการที่แบบว่า โหวตให้เป็นนายกแต่ไม่ร่วมรัฐบาลและไอ้ตัว ข้อตกลงเนี่ยมันจะขัดต่อ ใช้คำว่าขัดต่อศาลรัฐธรรมนูญหรือเปล่านะครับก็ต้องมีการตีความแล้วเดี๋ยวก็ก็คือต้องไปลุ้นกันอีกนะครับว่า ในช่วงเวลาสี่เดือนนี้มันจะมีการเอา มุมเนี้ยขึ้นมาแบบเหมือนโจมตีกันหรือเปล่านะครับ แล้วก็ นักวิชาการที่เป็นแขกรับเชิญในวันนี้ก็มองว่าที่ทางพรรคประชาชนนะครับยื่นโอเคยื่นข้อเสนอแล้วก็บอกว่ามันจะมีข้อหนึ่งที่จะไม่รับตำแหน่งรัฐมนตรีใดๆซึ่งทางแขกรับเชิญก็บอกว่า เอ่อ เหมือนทางพรรคประชาชนอาจจะแบบมองเกมผิดไปนิดนึงเพราะ ในทางกลับกันคือสมมุติเพราะว่าทางพรรคประชาชนจะบอกว่าเนี่ยจะเอาไปเหมือนแบบจะใช้เวลาเพื่อตรวจสอบรัฐบาลว่าทำงานแล้วก็ทำตามข้อเรียกร้องหรือเปล่านะครับแต่มันก็มีนางอาจารย์แกก็มองอย่างนี้ว่า ในการตรวจสอบเนี่ยคุณก็สามารถไปเป็นรัฐมนตรีในกระทรวงต่างๆได้โดยเฉพาะกระทรวงที่คุณเคยตรวจสอบแล้วคุณก็จะมีอำนาจเยอะขึ้นในการตรวจสอบนะครับนี่ก็จะเป็นแบบ เป็นอีกอีกมุมหนึ่งนะครับ อ่ะมุมสุดท้ายนะครับก็มุมของทาง เอ่อเกี่ยวกับพรรคภูมิใจไทยนะครับพรรคภูมิใจไทยก็เคยเหมือนเคยเป็นลูกหม้อเป็นลูกศิษย์ของคุณทักษิณมาก่อนนะครับรวมถึงคุณในไอ้คุณอนุทินด้วยนะครับคุณคุณเนวินคุณอนุทินเนี่ยก็เป็นเหมือนลูกศิษย์ของ พรรคเมื่อก่อนมันไทยรักไทยแล้วมาเพื่อไทยใช่ไหมครับก็เป็นลูกศิษย์ของคุณทักษิณมาทั้งคู่จนแบบหลังจากเกิดรัฐประหารแล้วทุกคนก็แบบ แยกย้ายกันไปตามเส้นทางของตัวเองนะครับแล้วก็ แต่สิ่งที่ทางนักวิชาการวันนี้ก็คือมองว่าทางคุณอนุทินน่ะเหมือน ได้เรียนรู้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ทั้งทั้งข้อดีข้อเสียแล้วก็เอามา เหมือนปรับใช้กับกับพรรคของตัวเองนะครับก็คือเรื่องของการ นอกจากนอกจากมุมของการเมืองแล้วในการสร้างภาพที่มันเป็นเรื่องของส่วนตัวไม่ว่าจะแบบแบบมีการร้องเพลงมีการเป็นขับเครื่องบิน สำหรับส่ง หัวใจ ที่สำหรับการแบบเปลี่ยนหัวเปลี่ยนถ่ายหัวใจนะครับก็มันก็จะมีการสร้างแบบ ภาพนั้นขึ้นมากับกับภาพลักษณ์ของคุณอนุทินก็คือเหมือนกับใจเย็นดูนิ่งแล้วก็ ถ้าเทียบกับคุณทักษิณแล้วก็คุณทักษิณจะแบบมันจะมีการหลุดพูดหรือหลุดให้สัมภาษณ์บางเรื่องที่สุดท้ายมันวนมากลับมาเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของตัว เอ่อมันจริงมีการพูดเรื่องนี้ตั้งแต่เมื่อวานนะคือเรื่องของ ไทม์ไลน์ที่พรรคภูมิใจไทยจะมีเวลาในการบริหารบ้านเมืองอยู่สี่เดือนนะครับซึ่งสี่เดือนนี้ ทางนักวิชาการก็มองว่าเป็นโอกาสทองในการ แสดงหรือพิสูจน์ให้ประชาชนเห็นว่า คุณหนึ่งรักษาสัญญาหรือเปล่าสองคุณคัดเลือก คณะรัฐมนตรี คณะใหม่ทั้งคณะเนี่ย มันก็จะมีผลต่อการตัดสินใจว่าอ้าวคุณ เลือกมายังไงเพราะว่ามันก็จะมีเรื่องของว่าคุณสมบัติของรัฐมนตรีที่คุณเลือกมาซึ่งถ้าคุณเลือกมาไม่โอเคมันก็หนึ่งเสียเสียเสียคะแนนนิยมจาก ในโอกาสทองอันนี้กับอย่างหนึ่งคือสามารถโดน ศาลรัฐธรรมนูญแบบว่าตัดสินได้นะครับว่าแบบเหมือนคุณเลือกคนที่ไม่เหมาะสมมา ประมาณนี้นะครับนี่คือนี่คือมุมของทาง แขกรับเชิญในวันนี้นะครับแล้วก็วันนี้ผมยกให้ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมชัยผมผมเคยเพิ่งเคยเจอแกในรายเพิ่งเคยเห็นแกในรายการนะพี่หนุ่มพี่หนุ่มทักแกว่าไม่ได้เจอกันนานแล้วก็ตั้งแต่ผมเริ่มทำสรุปโหนกระแสก็เพิ่งเคยเจอแกเทปแรกนะจะบอกว่าคนเนี้ย เอ็ม วี พี มากนะคือแบบ ตลกแล้วก็แบบพูดตรงมากนะครับถ้าเกิดถ้าใครมีเวลาก็แนะนำให้ไปดูแต่เลื่อนๆดูเฉพาะของตรงอาจารย์สมชัยก็ได้นะครับแกแบบแกแกฮาแล้วแกก็พูดตรงดีนะครับก็ของวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้ว อ๋ออ๋อมันมี process อีกนะขั้นตอนขั้นตอนของการแบบ การเป็นรัฐบาลก็คือมันต้องมีอ่าโอเคอันนี้โหวตเรียบร้อยใช่ไหมแล้วก็มีการแต่งตั้งจัดคณะรัฐมนตรีโปรดเกล้าก็คือมันไอขั้นตอนพวกนี้มันใช้เวลาเป็นเดือนอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็คือเริ่มต้นทำงานพอเริ่มต้นทำงานเนี่ย ก็มันก็เหมือนกรอบเวลามันไม่ได้เยอะหรอกที่จะทำให้ฝ่ายค้านก็คือพรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชนในการที่จะแบบว่า เหมือนมันยังไม่มีผลงานให้ตรวจสอบที่จะหมดอ่ามีการแบบยื่นไม่ไว้วางใจอะไรเงี้ยคือไทม์ไลน์มันสั้นมากนะครับแต่เราก็ ชาวบ้านอย่างเราก็เดี๋ยวก็รอดูกันแล้วกันนะครับว่าหลังจากนี้มันทิศทางการเมืองบ้านเราจะเป็นยังไงต่อนะครับก็ของวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้หรือใครอยากให้สรุป รายการอะไรสรุปข่าวอะไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เจอกันคลิปหน้าครับ